สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายเรื่องของไอโซโทป ครั้งที่แล้วเราอธิบายว่าธาตุมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าธาตุที่เราค้นพบในธรรมชาติกับไอโซโทปมันคืออะไรนะคะ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างของไฮโดรเจนก่อนเนาะ ไฮโดรเจนเนี่ยคือในธรรมชาติของเราจะพบอยู่ด้วยกัน 3 รูปแบบก็คือไฮโดรเจน 11 ไฮโดรเจน 21 แล้วก็ไฮโดรเจน 31 ค้นพบว่าไฮโดรเจน 11 เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 99.99% เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราศึกษาไฮโดรเจนในธรรมชาติมันก็คือไฮโดรเจน 11 หรือตัวที่เราเรียนกันในตารางธาตุนี่ส่วนตัวที่น้อยลงมานะคือไฮโดรเจน 21 ก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 0.01 คือน้อยเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งไฮโดรเจน 31 เนี่ยมีน้อยมาก เพราะนั้นจะเป็นไอโซโทปกันก็ต่อเมื่อมันเป็นธาตุชนิดเดียวกัน แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นไอโซโทปกัน ให้ดูที่จำนวนโปรตอนนะคะ ถ้าจำนวนโปรตอนเท่ากันทั้งหมดก็คือธาตุชนิดเดียวกันแน่ๆ เพราะฉะนั้นอะตอมเป็นกลางเนี่ยจำนวนของอิเล็กตรอนก็จะเท่ากับโปรตอนโดยอัตโนมัติ คราวนี้พอเราศึกษาไปปุ๊บเนี่ยเราจะค้นพบว่านิวตรอนของแต่ละธาตุนะจะมีค่าเท่าไหร่ เราก็ได้ว่าไฮโดรเจน 11 ไม่มีนิวตรอน ไฮโดรเจน 21 มี 1 ตัว แล้วก็ไฮโดรเจน 31 นะมี 2 ตัว เราก็มาคิดเลขมวลเนาะ เลขมวลคือจำนวนโปรตอนบวกจำนวนนิวตรอนตัวนี้นะคะ บวกกับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น1บวก0เนาะ ก็จะได้ 1 เพราะฉะนั้นเลขมวลก็เลยเท่ากับ1นั่นเองนะคะ ต่อไปนะ อันนี้ก็คือ1บวก1ก็จะเป็น2 เพราะฉะนั้นเลขมวลก็เท่ากับ2 อันนี้1บวก2ก็จะได้3 เพราะฉะนั้นเลขมวลเท่ากับ3 ก็จะเห็นว่าธาตุที่เป็นไอโซโทปกันก็จะมีเลขมวลต่างกันนั่นเอง คราวนี้มันจะมีชื่อเฉพาะด้วยเนาะ เราจะไม่เรียกไฮโดรเจนทั้งหมดนะคะ คือไฮโดรเจนเนี่ยให้เราเข้าใจว่ามันคือไฮโดรเจน11 แต่ถ้าว่าเป็นไฮโดรเจน21เนาะเขาจะชื่อดิวเทเรียมนะคะ ไฮโดรเจน31เรียกทริเทียม คราวนี้มันจะมีคำศัพท์อยู่อีก2คำก็คือคำว่าไอโซโทปเสถียรกับไอโซโทปกัมมันตรังสีเนาะ ไอโซโทปเสถียรก็คือธาตุส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในธรรมชาติ ก็คือหาเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติแล้วนะมีเยอะมากนะ เราจะเรียกว่าไอโซโทปเสถียรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไอโซโทปกัมมันตรังสีหรือเรียกว่าเรดิโอไอโซโทป ธาตุตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถปล่อยพลังงานออกมาได้ ซึ่งพลังงานที่มันปล่อยออกมาเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปของอนุภาคหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า พอมันปล่อยพลังงานออกมาเนี่ยมันก็จะสลายตัวแล้วก็จะได้ธาตุอื่นออกมานี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เราก็จะไปเรียนอีกทีหนึ่งในเรื่องของธาตุกัมมันตรังสีด้วยนั่นเองนะคะนี่เรามาสรุปความเข้าใจสิ่งที่เหมือนกันของไอโซโทปมีอะไรบ้าง ก็จะมีเลขอะตอมจำนวนโปรตอนจำนวนอิเล็กตรอนแล้วก็คุณสมบัติทางเคมี ส่วนสิ่งที่ต่างกันของไอโซโทปก็จะมีเลขมวลจำนวนอิเล็กตรอนแล้วก็มวลของ1อะตอมต่อไปคราวนี้มาอธิบายเรื่องไอโซโทปกัมมันตรังสีอีกทีหนึ่งมันคือธาตุที่สามารถปล่อยพลังงานออกมาได้ พลังงานที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของอนุภาคแล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คราวนี้จะมีคำศัพท์อยู่3คำนะคะ ก็คือ สารกัมมันตรังสีกัมมันตรังสีแล้วก็รังสีนี่มาดูอันที่1ก็คือธาตุในที่นี้จริงๆเราไม่ได้อยู่ๆเราจะค้นพบเลยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในหินแร่ธาตุเราก็ต้องไปศึกษาดูว่าแร่ธาตุนี้มีธาตุอะไรเป็นองค์ประกอบถ้าเราศึกษามาแล้วเราพบว่าก้อนนี้นะคะมันสามารถปล่อยรังสีได้แสดงว่าตรงนี้มันจะมีสารกัมมันตรังสีหรือว่ามีธาตุที่สามารถปลดปล่อยรังสีได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุที่มีเลขอะตอมสูงกว่า82นะคะคราวนี้ปรากฏการณ์ที่มันปลดปล่อยออกมานะคะแบบนี้เราจะเรียกว่ากัมมันตภาพรังสีนั่นเองมันปลดปล่อยอะไรออกมาบ้างนะก็จะมีรังสีอยู่ด้วยกัน3อันนะคะก็คืออัลฟาเบต้าแกมมาซึ่งแต่ละอันเนี่ยเราสามารถพิสูจน์ได้โดยการดูความสามารถในการทะลุทะลวงของรังสีแต่ละอันก็จะเห็นว่าอัลฟาเนี่ยกระดาษนะคะจะกันได้ก็จะมีความสามารถในการทะลุทะลวงน้อยที่สุดต่อไปเบต้านะคะเบต้าก็สามารถทะลุกระดาษแต่ว่าไม่สามารถทะลุอลูมิเนียมได้ซึ่งรังสีเบต้าเนี่ยมันก็มีมวลเท่ากับอิเล็กตรอนแต่ว่ามีประจุเป็นลบต่อไปแกมมาเนี่ยจะมีความสามารถในการทะลุทะลวงเนี่ยเยอะที่สุดเลยเพราะว่าเขาอยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะทะลุกระดาษได้อลูมิเนียมบางได้แต่ว่าแผ่นตะกั่วเนี่ยทะลุไม่ได้นี่อันนี้ก็จะเป็นไอโซโทปกัมมันตรังสีเพราะฉะนั้นไฮโดรเจน31นะคะหรือเรียกว่าทริเทียมเนี่ยนะคะก็จะเรียกว่าไอโซโทปกัมมันตรังสีนั่นเองเพราะว่าเขาสามารถปลดปล่อยพลังงานออกมาได้นั่นเองนะคะคุณสมบัติของเขาเนี่ยนอกจากเขาจะปล่อยรังสีได้แล้วนะคะเขายังจะมีการสลายตัวในธรรมชาติที่เขามีน้อยเนี่ยเพราะว่าเขามีระยะเวลาในการสลายตัวก็คือหายไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยพบน้อยมากๆยกตัวอย่างเช่นไอโซโทปกัมมันตรังสีนะเขาเรียกว่าพอผ่านไปครึ่งชีวิตของธาตุนั้นๆก็จะเหลือครึ่งหนึ่งนะคะตอนแรกมัน12แล้วก็มาเหลือ6ผ่านครึ่งชีวิตอีก1ครั้งนะคะก็จะเหลือ3คือถ้าลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีเพราะฉะนั้นธาตุกัมมันตรังสีพวกนี้เนี่ยเราจะพบน้อยมากๆเพราะว่าเขามีความสามารถตรงนี้แต่ธาตุบางชนิดเนี่ยจะมีครึ่งชีวิตที่ยาวนานเพราะฉะนั้นธาตุกัมมันตรังสีบางอย่างถ้ามันปลดปล่อยพลังงานออกมาแล้วอะรังสีก็จะมีอันตรายแล้วก็มีโทษด้วยก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าธาตุอะไรบ้างที่เราเอามาใช้ประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นเราก็จะมีคาร์บอน14ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคาร์บอนมันไม่ใช่คาร์บอน14ปกติมันจะเป็นคาร์บอน12ในธรรมชาติจะมีเยอะสุด2ตัวนี้ก็เป็นไอโซโทปแล้วก็ยังจะมีคาร์บอน13เพราะนั้นเนี่ย3ตัวเนี้ยก็เป็นไอโซโทปกันนั่นเองออกซิเจนก็มีนะคะออกซิเจนก็ออกซิเจน16ออกซิเจน17ออกซิเจน18เพราะนั้นตัวที่อยู่ในธรรมชาติเยอะสุดก็จะเป็น16ที่เราเรียนกันนะคะแล้วก็มี Cl นะคะ Cl ก็มีไอโซโทปเหมือนกันแล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกนะคะอย่างเช่นโคบอลต์60โคบอลต์60กับคาร์บอน14เนี่ยเราเอามาใช้ประโยชน์ได้มันเอาไว้หาอายุของวัตถุโบราณอะไรประมาณนี้ถ้าเราตรวจพบปริมาณ คาร์บอน 14 เนาะเราจะรู้ว่าอายุของสิ่งที่เราค้นพบอะมันอายุเท่าไหร่นั่นเองนะเราไปอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยเขาจะบอกว่าขุดพบตัวนี้มีอายุประมาณ 10,000 ปีอะไรเงี้ยไอ้คำว่า 10,000 ปีเนี่ยเขาก็มาทดสอบโดยการหาปริมาณของธาตุกัมมันตรังสีที่อยู่ในธาตุนี้มันเหลืออยู่เท่าไหร่นั่นเองนะคะถ้าดูจากหนังสือข้างนอกนะคะหนังสือข้างนอกบอกว่าคาร์บอน 14 เนี่ยคือมีค่าครึ่งชีวิตอยู่ที่ 5,700 ปี สมมติว่าเรามีอยู่ 10 กรัมใช่ไหมตรวจพบอยู่ 5 กรัม แสดงว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือ 5,700 ปี แสดงว่าวัตถุอันนั้นนะผ่านมาแล้ว 5,700 ปีนั่นเองนะคะแต่ถ้าสมมติว่าตรวจพบคาร์บอนก็คือหมายถึงว่ามีชิ้นส่วนอันนึงใช่ไหมแล้วเราตรวจพบปริมาณคาร์บอน 14 เท่ากับ 2.5 กรัมแสดงว่ามันผ่านครึ่งชีวิตมาเท่ากับ 2 ครั้งนะคะครั้งแรกคือ 5 ใช่ไหมคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือ 10 นะคะก็จะรู้ว่าประมาณ 5,700 คูณ 2ค่ะประมาณ 10,000 กว่าปีนะคะ 11,400 ปีอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็จะมีตัวตรวจพบอย่างโคบอลต์ 60 เนี่ยก็จะมีค่าครึ่งชีวิตอยู่ 5 ปี ถ้าตรวจพบปริมาณของโคบอลต์เหลือเท่าไหร่หมายความว่าเขามีครึ่งชีวิตอยู่ 5 นี่นะคะเรามาทบทวนความเข้าใจของไอโซโทปกันนะคะ ก็หยุดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองทำไปด้วยกันเนาะ โอเคมาเฉลยกันนะคะ มาดูอันแรกก่อนเขาบอกว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีเลขอะตอมเท่ากัน แต่มีเลขมวลต่างกันจะเป็นจุดๆๆซึ่งกันและกันจุดๆๆในที่นี้ก็คือเป็นไอโซโทปนะคะแล้วก็อันนี้เลขเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ตอบเหมือนกันคือไอโซโทปธาตุชนิดเดียวกันจะมีจุดๆๆในนิวเคลียสเท่ากัน ซึ่งตัวที่อยู่ในนิวเคลียสเป็นธาตุชนิดเดียวกัน เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนโปรตอนที่เท่ากัน แต่จะมีจำนวนจุดๆที่ต่างกันคือนิวตรอนนะคะซึ่งนิวตรอนก็อยู่ในนิวเคลียสเหมือนกัน ไอโซโทปธาตุเดียวกันจะมีคุณสมบัติทางเคมีเหมือนกันเกือบทุกประการนะคะ แต่จุดๆต่อ1อะตอมที่ต่างกัน ในที่นี้คือมวลต่อ1อะตอมที่ต่างกัน ต่อไปไอโซโทปที่นิวเคลียสมีความเสถียรเรียกว่าไอโซโทปเสถียรนะคะ แล้วก็ไอโซโทปที่แผ่รังสีได้จะเรียกว่าจุดๆๆเรียกว่าไอโซโทปกัมมันตรังสี หรือเราจะเรียกว่าเรดิโอไอโซโทปก็ได้ ซึ่งเรดิโอไอโซโทปหรือว่าไอโซโทปกัมมันตรังสีจะสลายตัวในขณะที่มีการแผ่รังสีออกมา เรียกเวลาที่ผ่านไปจนกระทั่งมันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนี้ว่าครึ่งชีวิต รังสีที่แผ่ออกมาจากไอโซโทปกัมมันตรังสีจะมีรังสีจุดๆๆรังสีเบต้ารังสีแกมมาอันนี้ต้องเป็น7นะคะก็คือรังสีแอลฟานี่นะคะอันนี้ก็ไม่ยากเนาะก็ลองไปทบทวนดูอีกทีคราวนี้เรามาดูคำศัพท์มันจะมีคำศัพท์เฉพาะเยอะเหมือนกันนะเรื่องนี้เพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกต้องนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสับสน มาดูคำแรกก่อนเนาะคำว่าไอโซโทปไอโซโทปคืออะตอมของธาตุเดียวกันที่มีเลขอะตอมเท่ากันแต่ว่ามีเลขมวลต่างกันพูดง่ายว่าเป็นธาตุชนิดเดียวกันยกตัวอย่างเช่นไฮโดรเจน11ใช่ไหมไฮโดรเจน21แล้วก็ไฮโดรเจน31จะเห็นว่าเป็นธาตุชนิดเดียวกันแล้วก็เลขอะตอมตรงเนี้ยเท่ากันก็จะเรียกว่า3ตัวนี้เป็นไอโซโทปกันนั่นเองต่อไปไอโซโทปเสถียรเนาะไอโซโทปเสถียรก็คือธาตุที่พบในธรรมชาติหรือมีเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเนี่ยเยอะที่สุดแล้วก็อีกอันนึงก็คือไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีพบน้อยแล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยยังสามารถปลดปล่อยพลังงานออกมาพลังงานที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะอยู่ในรูปของอนุภาคหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติน้อยนะคะเพราะว่าเขาสามารถลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีได้นั่นเองนะคะคือทุกครั้งที่เขาปล่อยพลังงานออกมาเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นธาตุอื่นอันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนอีกทีนึงตอนที่เป็นนิวเคลียร์นะคะต่อไปรังสีรังสีก็คืออนุภาคหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เขาปล่อยออกมานั่นแหละตัวอย่างเช่นรังสีอัลฟารังสีอัลฟาเนี่ยความสามารถในการทะลุทะลวงก็คือน้อยที่สุดนะเดี๋ยวจะมาอธิบายตรงนี้เพราะนั้นรังสีมีอยู่3อันที่ควรทราบคือรังสีอัลฟาเบต้าแล้วก็แกมมานี่คราวนี้มาดูลักษณะเฉพาะของรังสีบ้างรังสีอัลฟาเนาะดูที่ความสามารถในการทะลุทะลวงของเขามีน้อยมากนะคะก็คือกระดาษยังทะลุไม่ได้เลยนะคะต่อไปรังสีเบต้าจะมีมวลเท่ากับอิเล็กตรอนแต่ว่ามีประจุเป็นลบนะเขาก็เลยมีความสามารถในการคือทะลุทะลวงกระดาษได้แต่ว่าไม่สามารถทะลุทะลวงอลูมิเนียมได้นี่นะคะต่อไปรังสีแกมมาเนาะอันนี้จะเป็นลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะฉะนั้นพอเขาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าปุ๊บเขาจะมีพลังงานสูงมากจึงทะลุทะลวงได้ทั้งกระดาษแล้วก็อลูมิเนียมนั่นเองสรุปว่ารังสีอัลฟาก็คือนิวเคลียสของอะตอมนะคะแล้วก็อนุภาคแล้วก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความสามารถในการทะลุทะลวงต่างกันนั่นเองนะคะ โอเคนะคะน่าจะเข้าใจเพิ่มขึ้นกับคำว่าไอโซโทปแล้วนะอันนี้เดี๋ยวลองไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็จะเข้าใจว่าเอาไว้ใช้อะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปเพิ่มเติมในเรื่องของธาตุกัมมันตรังสีอีกทีหนึ่งเราก็จะเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะโอเคไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ